คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์ Mitsubishi Outlander PHEV หรือ Plug-in Hybrid ก่อนเปิดตัวในไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้ หลังจากที่ บี โอ ไอ อนุมัติโครงการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า PHEV หรือ Plug-in Hybrid ของ Mitsubishi ประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การระดมทุนครั้งนี้ลงทุนทั้งหมดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท และเดินสายการผลิต Mitsubishi Outlander PHEV ที่โรงงานแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี คาดว่าพร้อมจะเปิดตัวที่งาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ Mitsubishi Outlander PHEV จะมาพร้อมกับขนาดมิติตัวถังที่มีความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร โดยการออกแบบภายนอกของ Mitsubishi Outlander PHEV นั้นจะมาพร้อมกับหน้าตาทรง Dynamic Shield กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้น ที่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทรงปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับไฟส่องสว่างตอนกลางวัน Daytime Running กันชนหน้าแบบใหม่ เสาอากาศแบบครีบฉลาม พร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ส่วนล้อลอยนั้นจะมาขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมกับยาง สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ด้านบนหลังคานั้นจะพร้อมกับหลังคาซันรูฟเพิ่มบรรยากาศสุดชิลขนาดขับขี่ ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ซึ่งติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งด้านหน้าให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสอง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร มอเตอร์ด้านหลังนั้นให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านั้นจะให้กำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนทั้งหมด สี่ ล้อ และตัวรถนั้นจะถูกติดตั้งด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์ ซึ่งวิ่งระบบไฟฟ้าล้วนจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบในการชาร์จอย่างเร่งด่วนใช้เวลา สามสิบสอง นาที จาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากใช้ระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ชาร์จ จะใช้เวลา สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที จากแบตเตอรี่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความเรียบง่าย ดูหรูหรา มาพร้อมกับโทนสีดำ และสามารถจุได้ถึง เจ็ด ที่นั่ง เบาะนั่งนั้นจะเป็นกึ่งหนังแท้ สามารถปรับสูงต่ำด้วยระบบไฟฟ้า แปด ทิศทาง และมาพร้อมกับจอ Infotainment ขนาด เจ็ด นิ้ว ที่รองรับมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุดูหนังฟังเพลง และสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆ ได้สะดวกสบายตลอดการขับขี่ ก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เนื่องจากมันสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ถ้าเราขับไปทำงานด้วยระยะทางไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อวัน ก็ถือว่าคุ้มค่า แทบจะไม่เสียน้ำมันตลอดการเดินทางเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของ Mitsubishi Outlander PHEV ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเอเรเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ